สบายดีทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่อ่า Maman Elise Eline ได้พาเอลิสเอลินมาซื้อเกิบนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อ่าหลังจากพากันกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะพากันย่างเลาะช้อปปิ้งอีกตื่มแล้วตอนนี้เมื่อยเนาะทุกคนเนาะกำลังพากันย่างไปฮ้านกะแลมเพื่อที่จะไปกินกะแลมนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ฮ้านที่เราเห็นคนต่อคิวกัน ยาวๆนั้นก็แม่นฮ้านขายฟีดเนาะทุกคนเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดแล้วเนาะฮ้านขายกะแลมส้มหน้าตาฮ้านขายกะแลมก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ทางหน้าเขาเจ้าก็จะเฮ็ดให้คนนั่งกินเนาะทุกคนเนาะ ฮ้านกะแลมฮ้านนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ในการเฮ็ดกะแลมให้เป็นดอกไม้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะแบบว่าดึงดูดลูกค้าและนักท่องเที่ยวได้ดีขนาดเลยทุกคน ฮ้านนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบว่าตักกะแลมแล้วจะเฮ็ดให้กะแลมเป็นดอกไม้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดให้อ่าหลากหลายคน ดึงดูดความสนใจจุดนี้มา มากินกะแลมก็ต้องแบบว่ามาฮ้านนี้เนาะทุกคนเนาะมาเช็คอินฮ้านนี้เนาะทุกคนเนาะ ภายในฮ้านก็จะมีอ่าหน้าตาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เอลิสเอลินก็กำลังเลือกเบิ่งเนาะว่าจะเอารสชาติใดเนาะทุกคนเนาะอ่ารูปลักษณ์หน้าตากะแลมเขาเจ้าขายอยู่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะส่วนขนมอ่ามักกะลงอยู่หั่นก็จะแม่นแบบว่าอ่า เราสามารถสั่งเพิ่มใส่กะแลมแบบซั้นได้เลยเนาะทุกคนเนาะภายในฮ้านของฮ้านกะแลมเขาเจ้าอยู่นี่ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็จัดฮ้านออกมาแบบสวยงามดีขนาดเนาะทุกคนเนาะคนขายก็แบบว่าผู้บักงามๆเนาะทุกคนเนาะผู้งามดีขนาดเนาะทุกคนเนาะสาวขายกะแลม น่าฮักดีขนาดเลยทุกคน เราจะสั่งเอาขนมใส่เราก็ต้องเพิ่มเงินเข้าไปเนาะทุกคนเนาะกะแลมอยู่นี่ก็จะเริ่มก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณอ่าสี่ยูโรปลายขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับก้อนน้อยแล้วก็เอาก้อนใหญ่ก้อนกลางมันก็บวกลบคูณหารเงินเข้าไปแบบซั้นเนาะทุกคนเนาะ จอกหนึ่งเราก็สามารถเลือกเอากะแลมได้หลายๆรสชาติเลยเนาะทุกคนเนาะอยู่ในจอกเดียวกันนั้นเราสามารถเลือกได้หลายรสชาติเลยทุกคน กะแลมฮ้านนี้ก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยทุกคน รสชาติแบบใดก็มีหมดเนาะทุกคนเนาะอ่าป้าป้าเอลิสเอลินเพิ่นว่าอันรสชาติมักขี้หูดก็มีว่าซั่นทุกคน มันเป็นรสชาติแบบใดแหละเนาะทุกคนเนาะก็บ่เคยสั่งกินจักเทื่ออ่าตอนนี้ของเอลินก็ได้แล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะของเอลินก็จะเลือกเอาเป็นมักม่วงมักสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลแล้วก็เอสุโกลาเนาะทุกคนเนาะของเอลินก็จะได้สี่รสชาติเนาะทุกคนเนาะก็ออกมาเป็นรูปลักษณ์หน้าตาดอกไม้แบบนี้เลยทุกคน เพิ่นก็เอ็นดูอ่าเอลิสเอลินเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็จะเอาขนมบิสกีนั้นแถมให้เอลิสเอลินเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับพนักงานเพิ่นเอ็นดูเอลิสเอลินเพิ่นก็จะแถมขนมให้เอลิสเอลินแบบนี้เลยทุกคนของเอลิสเอลินก็จะสั่งเอารสชาติเดียวกันเลยเนาะทุกคนเนาะเอาแบบเดียวกันเลยทุกคน เอลิสเพิ่นก็อยากเอาอันน่ะขนมบิสกีที่มาดามเพิ่นแถมให้นั้นเสียบใส่กับกะแลมเนาะทุกคนเนาะ บอกแม่จับกะแลมไว้ท่าให้ อ่า แม่ก็ว่าฟ้าวเทื่อเนาะ เบิ่งนึงแล้วค่อยอ่าจะเฮ็ดให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้บ่มีมือเทื่อที่จะเฮ็ดให้ลูกเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เบิ่งอ่าพนักงานเฮ็ดวิธีได้เนาะที่อ่าตักกะแลมให้มาเป็นดอกไม้เนาะทุกคนเนาะ พนักงานเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ ของป้าป๋าเอลิสเอลินเพิ่นก็จะสั่งเอาเป็นกาแฟกับอ่าแบบถั่วอันถั่วเกาลัดเนาะทุกคนเนาะ ออกมาแล้วเนาะของป้าป๋าเอลิสเอลินเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะ น่าแซ่บขนาดเลยทุกคน หลังจากที่แบบว่าเป็นกะแลมธรรมดาก็กลายเป็นกะแลมดอกไม้ให้ลูกค้าแบบว่าดึงดูดลูกค้าได้ดีขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ วิธีการขายเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ เป็นแบบว่าร้านกะแลมธรรมดาแต่มันบ่ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็รสชาติก็แซ่บอีกเนาะทุกคนเนาะ รสชาติแบบแซ่บดีขนาดเลยทุกคน เอลิสเอลินมันก็บ่รอท่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลียไปก่อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันที่อ่ามาดามเพิ่นเฮ็ดอยู่หั้นก็แม่นของมามองเอลิสเอลินเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งวิธีเฮ็ดของเขาเจ้า เขาเจ้าก็จะปาดกะแลมแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ ปาดเฮ็ดให้มันเป็นกีบเป็นกีบแบบซั้นเนาะทุกคนเนาะ เพื่อให้กะแลมออกมาเป็นรูปลักษณ์ดอกไม้เนาะทุกคนเนาะ ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ไปซอกบ่อนนั่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ป้าป๋าเอลิสเอลินเพิ่นก็จะถามมาดามว่าเราสามารถนั่งได้บ่เนาะ อ่ามาดามเพิ่นก็ตอบว่าอ่าแน่นอนนั่งได้ตามสบายเลยทุกคน เออ ของมามองเอลิสเอลินก็จะเลือกเอาเป็นโชโกแลตถั่ว แล้วก็อ่าป้าป๋าเอลิสเอลินลงเนาะ เพราะว่ามามองเอลิสเอลินบอกให้เอาอันวานิลแต่ป้าป๋าเอลิสเอลินเพิ่นลงเอาอ่ามะพร้าวให้มามองเอลิสเอลินเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้สามรสเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็มานั่งเลียกะแลมกันอยู่นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ เรื่องนั่งเลียกะแลมอยู่หน้าร้านกะแลมนี่มามองเอลิสเอลินมีเรื่องเล่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนมามองเอลิสเอลินมาใหม่ๆนี่มามองเอลิสเอลินนั่งเลียคือซี่เนาะ มามองเอลิสเอลินเลี้ยวไปเบิ่งทางได้กะฝรั่งนั่งเลียกะแลมต่อหน้ากันเนาะ มามองเอลิสเอลินก็อดหัวบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ กะแลมเกือบออกดังเนาะทุกคนเนาะ แล้วตอนนี้ก็อยู่มาดนแล้วมามองเอลิสเอลินก็ชินเคยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบว่าอ่าบ่อายเลยเนาะทุกคนเนาะที่จะมานั่งเลียกะแลมใส่หน้ากันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่น่าหัวที่อ่าเฮาควรเรียนรู้ไว้ว่าอ่าวัฒนธรรมของฝรั่งเขาเจ้าบ่ได้ถือเนาะทุกคนเนาะ แต่เฮาหั้นบ่เคยเฮ็ดแบบนี้เนาะที่ต้องไปนั่งเลียกะแลมอยู่ต่อหน้ากันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับกะแลมร้านนี้แซ่บหลายเนาะทุกคนเนาะ มามองเอลิสเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Au revoir, à bientôt.